สวัสดีครับ แฟนเพจแจ้งข่าวเช้าสารคามครับ วันนี้แอดมินพาพี่น้องมาเบิ่งพื้นที่บ้านกุดหัวช้างครับตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับซึ่งได้รับแจ้ง นะครับ ว่า น้ำชีได้ทะลักแนวกั้นกระสอบทรายนะครับ ทะลักเข้าในหมู่บ้านแล้ว นะครับ พื้นที่นะครับที่ท่วมหมู่บ้าน ก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนก็ท่วมบางส่วนนะครับ ส่วนมากจะเป็นท่วมพื้นที่การเกษตรท่วมที่ให้ที่หน้านะครับอยู่บ้านกุดหัวช้าง นะครับตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับนี่คือแนวกระสอบทรายครับเมื่อวานนี้นะครับ ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาล นะครับได้พากัน เฮ็ดแนวกระสอบทรายกันนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเมื่อวานนี้ เมื่อคืนพร้อมมันมีฝนตกหนักมากนะครับมาเสริมอีกนะครับเฮ็ดให้แนวกระสอบทราย พังนะครับน้ำชีหนุนสูงนะครับมาจาก โกสุมอีกนะครับ เฮ็ดให้ แนวกระสอบทรายนี่ขาดนะครับ นี่น้ำไหลแห้งนะครับน้ำไหลแห้งนะฮะ ขันย่างไปบ่ระมัดระวังนี่ล่มนะครับไปน้ำน้ำเลยนะครับ นะมันสิไหลไปทางพุ่นแหละครับ บ้านมะกอกนะครับเขาไปทางโซนบ้านมะกอก นะที่หาหมู่บ้านนะครับไปทางบ้านห้วยสั้น นะครับ เขาไปทางท่าคนย่างพุ่นละพี่น้องทางบ้านสมงง นะน้ำม้วนนี่นะครับ นี่คือแค่เป็นก้อนแรกเท่านั้นนะครับ ยังสิมาอีกชุดใหญ่นะครับ นะครับ จุดนี้นะครับติดกับริมน้ำชีเลยนะครับน้ำชีทะลักแล้ว นะครับจุดบ้าน กุดหัวช้างครับตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เนี่ย โดยนะครับ ชาวบ้านนะครับบ่สามารถใช้รถสัญจรได้แล้วนะครับจุดนี้นะครับต้องเขาออกหมู่บ้านโดยทางเรือ นะครับที่มีเรือของกู้ภัยเทพนิมิตร นครสาเกตเพิ่น standby อยู่ปากทางหมู่บ้านนะครับ จุดนี้นะครับ น้ำจะมาถึงขามเรียงไหมคะตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ขามเรียงครับอยู่ตำบลขามเรียง นะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่รับน้ำแรกนะครับเป็นบ้านกุดหัวช้าง นะครับ ที่มันพังแต่จากม่วงครับกระสอบทรายพังนี่น้ำมานี่ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะ คือเมื่อวานนี่เขาก็อัดซอยกระดาษอยู่แต่ว่าบ่อยู่ น้ำมันฝนตกพร้อมแล้วเนาะ ครับ นะ นี่คือบรรยากาศสดๆครับ นะคือบรรยากาศสดๆทางเขาหมู่บ้านกุดหัวช้าง นะครับ ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เอาสีผ้าไปเบิ้งนะครับ แนวกันกระสอบทรายที่มันพังทะลักลงตั้งแต่หมู่บ้านแล้วนะครับตั้งแต่ช่วง6 โมงแลงหมู่บ้านแล้ว โดยที่หมู่บ้านนี่เบิดมือได้พากัน ก่อกระสอบทราย นะครับเบิดทรายเบิดกระสอบเบิดดินไหลนะครับแต่ว่าเอาบ่อยู่ครับ นี่น้ำทะลัก นะ นะครับบ่สามารถใช้รถสัญจรได้แล้วนะครับทางเข้าหมู่บ้าน นะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็ได้พากัน อพยพไปบางส่วนไปอยู่ทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งไง สัตว์นะครับ ใหญ่งัวใหญ่ควาย ขึ้นไปอยู่พื้นที่สูงแล้ว นะครับ ที่บอกว่ารอบจักปีนี่ ปี60แอดมินก็เคยมา รายงานข่าวอยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันครับน้ำชีทะลัก เมื่อ4 ปีที่ผ่านมานะครับ นะ น้ำก็สิไหลลงไปบุญแล้วครับ ตรงหน้านะครับของเกษตรกรนะครับตรงหน้าชาวบ้าน นะครับพื้นที่ต่อไปก็ที่ เป็นบ้านกอกนะครับ4 หมู่ 5 หมู่ นะครับบ้านห้วยสั้นบ้านสมห้งรับน้ำต่อไปครับ จุดนี้นะครับ นะ เอาง่ายๆคือเนี่ยฮะที่มองไปนี่ เป็นน้ำชีนะครับน้ำชีทะลักเข้ามาแล้วนะครับ ที่มองไปนี่นะครับ มองไปนี่เป็นแม่น้ำชีทะลัก เข้ามาแล้วนะครับ โดยมือว่านนี่กับพากันรวมแรงรวมใจกัน นะอยากก่อกระสอบทราย เพื่อที่ให้รถเข้าออกหมู่บ้านได้สะดวก นะครับแต่ว่ามือนี้ บออยู่แล้วครับเอาบออยู่แล้วกระสอบทรายเอาบออยู่แล้ว แนวกันเอาบออยู่แล้วทางเข้าบ้านตัดขาดนะครับ นะน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวแรงนะครับ ต้องขึงเสือกไว้เป็นแนวในให้การย่างนะครับการสิย่างของหมู่บ้าน นะครับ พื้นที่ข้างล่างเนี่ยที่เป็น ทงหน้านะครับให้หน้าชาวบ้านโอ้ยมันบ่ได้เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ ไหลไปแล้วหุ่นน้ำ นะ กระสิพื้นที่รับน้ำต่อไปเป็นบ้านมะกอกเด้อ นะครับ เตรียมตัวรับน้ำได้เลย นะครับผู้ใดอยู่พื้นที่รุ่มต่ำหูโตเจ้าของว่าเคยน้ำท่วมนะครับบ้านเรือนเจ้าของเคยน้ำท่วม นะครับ ขนของขึ้นที่สูงไปเลยครับ โดยได้รับรายงานจากกรมอุตุบอกว่าที่มีฝนที่มีพายุเข้ามาอีก นะครับลูกหนึ่ง เป็นพายุ เอียงเหรอกันก็จำชื่อมันบ่ได้คมปลาสุดิ วันที่13 14นี่คือมื้ออื่นนะครับพายุสิเข้ามาอีกนะครับโซนภาคอีสานรับเต็มๆนะครับ นะครับน้ำไหลแรงครับเนี่ยชาวบ้านกำลังสิย่างขามฟังย่างขามมาโดยทหารนะครับเดี๋ยวซอยกันพยุงมาตามแนวเชือก สดๆตอนนี้นะครับ คือน้ำไหลแห้งนะครับขันยางหรือตั้งหลักบ่ดีไปน้ำเลยครับที่ลมพร้อม น้ำไหลแห้งครับน้ำไหลแห้ง เพื่อมีลูกมีหลานอย่าให้มาเล่นน้ำเด้อพี่น้องช่วงนี้ อันตรายนะครับ จุดนี้คือ ทางเขาออกหมู่บ้านบ้านกุดหัวช้างครับ ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะฮะ น้ำไหลแห้งครับ แอดแกบ่กล้าย่างไปคือกันเด้อนี่กันบ่ได้จับเชือก มือหนึ่งจับโทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่นี่บ่ได้เลย น้ำไหลแห้งครับเดี๋ยวสิล่ม นะ ก็มีพี่ๆทหารนะครับจาก 9,600นะครับ ใกล้ ตกเชือกร้อยเอ็ดนะครับ มาความอำนวยความสะดวกนะครับ นี่นะ ตรงนี้บ้านกุดหัวช้างครับบ้านกุดหัวช้างตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนำของหอดกันทรวิชัยเหรอเด้อหอดขามเรียงนะครับ พี่มาจากช่อ1,600เลยเนาะแม่นวะ โอ้พลรอหกว่าค่ายสกเชือกเนาะ พลรอหกค่ายสกเชือกนะครับร้อยเอ็ดนะครับ มาอำนวยความสะดวกเป็นได้แม่ครับ ข้างในบ้านท่วมไปบ้านเขาอ่ะ ท่วมเป็นเกาะแล้วต้องเข้าออกเมื่อวานย่างเขาย่างออกอย่างเดียว
แม่เป็นอสมมาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง
มาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงด้วยโอ้มีผู้ป่วยพร้อมเพิ่นบ่อพยพบ่ครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะโอ้ครับครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสดๆครับจากบ้านกุดหัวช้าง ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยครับ น้ำไหลแห้งครับน้ำไหลแห้งน้ำชีทะลักครับนี่ เนี่ยลักษณะนะครับ เดี๋ยวเขากำลังให้ทีมงานเก็บภาพมุมสูง อีกอยู่นะครับเพื่อสิให้เป็นประกอบข้อมูล ให้เห็นบริเวณสภาพกว้างๆของน้ำว่ามาปันใดแล้วมาหลายปันใดแล้ว นะครับ โดยตอนนี้ก็ไม่ได้มีเรือ ของนครสาเกต กู้ภัยสาเกตละเอียดนะครับ กับเทพนิมิตมหาสารคามนะครับมาสแตนบายอยู่ปากทางของหมู่บ้านนะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกนะครับ เพื่อประชาชนนะครับแล้วก็ เพื่อมีการร้องขอในการช่วยเหลือ ขนย้ายอพยพสิ่งของ หรือว่าขนย้ายคน กับการอพยพต่อไปนะครับ นะฮะแม่น้ำชีนะครับนะเดี๋ยวเห็นนะ มาแล้วครับมวลน้ำจากโกสุมนะครับคาดว่ามือนี้สีมาอีกหลาย นะครับ นะครับพี่น้อง นี่ทางเข้าหมู่บ้านเพิ่น เดี๋ยวเฮาสิ เข้าไปในหมู่บ้านนะครับไปเบิ่งว่าบ้านเรือนเขาเจ้าท่วมส่ำใดแล้ว นะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือหรือมอบของบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งตามที่ได้ เปิดรับบริจาคไว้นะครับเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปนะครับสำรวจความเสียหายนะครับ นี่ฮะน้ำไหลแห้งครับ พื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเขตกันทรวิชัยอำเภอเมืองมหาสารคาม นะครับใกล้แม่น้ำชี แอดมินแนะนำว่าให้ขนของขึ้นที่สูงไว้ครับอย่าชะล่าใจอย่าว่าน้ำมันไปบ่ฮอดดอก นะครับมองใดเคยท่วมนะครับเคยมีประสบการณ์แล้วก็เก็บของขึ้นที่สูงไว้เลยครับ ฮะ คือน้ำมาจากชัยภูมิครับ มาขอนแก่น มาโกสุม นะครับมาสารคามบ้านเฮาสิลงไปร้อยเอ็ดอีก นะครับร้อยเอ็ดยะโส อุบลศรีสะเกษอุบลได้พุ่นละครับลงแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลไปเลยนะครับ ฝนก็สิตกมาเพิ่มอีกเพราะฉะนั้น ขนของขึ้นที่สูงไว้เลยนะครับ บ้านใดเคยน้ำท่วม นะครับ มันมาแล้วเอาบ่ทันนะครับ น้ำไหลแห้งนะครับ บรรยากาศสดๆครับ เก็บเอาละเขาถึงพื้นที่ครับฮอดพื้นที่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม เพื่อให้ เห็นสภาพนะครับ นะฮะ เพื่อให้เห็นสภาพที่แท้จริงว่าเป็นลำบากอีหลีนะครับในการใช้ชีวิต เพราะว่าน้ำท่วมนะครับน้ำทะลัก นะครับ ของช่วงนี้มองนี้ไหลแห้งครับต้องค่อยๆย่างครับ มองนี้แห้งครับเนี่ย คันมันเด็กน้อยมันปิวครับนี่ ปิวไปกับน้ำนะครับนี่มองนี้แห้งครับ แอดก็ต้องค่อยๆย่องขึ้นกันครับ นี่ฮะ น้ำไหลแรงมากนะครับ นี่ฮะเรือนะครับ อันพี่น้องคนที่เขาออกหมู่บ้านอีกทางหนึ่ง มันก็ต้องนั่งเรือเขาไปด้วยกันนะครับสำรวจ นะฮะ พื้นที่นะครับพื้นที่ลุ่มต่ำ นะครับเตรียมตัวขนของขึ้นที่สูงไว้เลยครับไปแท้ครับน้ำ ม้วนน้ำก้อนใหญ่นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศสดๆครับ รายงานจากพื้นที่บ้านกุดหัวช้างนะตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวทีมงานมันสิเก็บภาพมุมสูงนะครับ เพื่อเบิ่งผลกระทบนะครับเพื่อเบิ่งทิศทางน้ำนะครับ บ้านมะกอกนะครับเตรียมโตเด้อนะครับรับน้ำต่อไปครับ ขอ เดี๋ยวยุติการไลฟ์สดไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เก็บข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไลฟ์สดครับแจ้งข่าวเจ้าสารคามครับ